สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องลินนี่ชาแนลอีกเช่นเคยนะคะ<ง>แกวันนี้ก็เซฟเอนคัมแบ็กแล้วค่ะกีดออกมาทุกคนอากาเซทุกคนกีดออกมา<ง>คือก็เซเเอนคัออมแบ็กแล้วเราเพิ่งปล่อยเอ็มวีออกมาลรวเอามารีแอนด์นดีกว่าเลยทุกคนแล้วทุกคนจะเป็นยังไงบ้างไม่ได้เจอนานมากถ้าพร้อมกันแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนมาแล้วค่ะทุกคนมาแล้ว We were feeling mama Rainbow roses, is fancy b your and shake สันแล็บอ,อย่างนี้เสียใจสันที่คุณเคยไม่ได้ยินมานานมากทั้งหลอ่อทั้งแล็บอ๋อจินยองจินยองก็ยิดถึง พี่จินยองก็เพิ่งออกจากโกมาน้องทุกคนก็คือแบบผมสั้นนิดนึงเนาะแบบปล่ออ่ะชอบผู้ชายทรงผมแบบนี้แบมแบมครั้งน,นี้ได้ร้องเยอะแล้วค่ะเสียงมาเต็มค่ะ คนแบบเป็นฟิลแบบตัวพอ่อตัวแดดอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวพ่อหล,ลอกๆแบบเป็นผู้ใหญ่แล้วอะไรเงี้ยมากแล้ว I got taste, I got seven golden rings. My accountant call me up. Set the money, stack the space. What a snake, what a eyes. I won't even try to lie. I wish I could let you go. I wish I could say goodbye. I've been running backwards, running backwards like a marathon. Open, soon got soaking me. I to tell how she wanted. Niggas didn't ก,ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนกับ React m v ใหม่ของ God Seven ชื่อเพลงว่า Python นะคะทุกคนคือแบบทุกคนแบบเป็นตัวพอ่อทุกคนแบบขมเท่หล่อแบบ โตขึ้นมากๆอ่ะอากาเซ่ทุกคนเหมือนรวมกับฉันด้วยภูมิใจมากมีใจมากด้วยยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้กันด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบาย